สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่กับช่องเต๋าสายกลางคือเก่าแล้วครับกะสำหรับคลิปนี้เนาะครับสิพาทุกคนมาเฮ็ดหนวดกุ้งเนาะครับ หนวดกุ้งบั้งไฟน้อยเนาะครับบางคนยังบ่ทันเข้าใจเนาะครับสำหรับมือใหม่เนาะครับบ่ฮู้ว่าอิหยังคือหนวดกุ้งเนาะครับแต่ก่อนผมก็บ่ทันฮู้คือกันเนาะครับตอนที่เฮ็ดใหม่ๆบ่ฮู้ว่า หนวดกุ้งอิหยังหนวดกุ้งเนาะครับบ่เข้าใจเนาะครับ นี่เนาะครับนี่หนวดกุ้งเขาเอิ้นตัวนี้เนาะครับนี่ จากนี้มานี่เนาะครับไม้ตัวนี้เนาะ ไม้เขาเอิ้นไม้หนวดกุ้งเนาะครับ บางคนถามว่าอาจารย์เต๋าหนวดกุ้งผมเป็นหยังมันน้อยเนาะครับ มันน้อยมันขึ้นอยู่กับที่เฮา เหลาหางเนาะครับ หางเบ้าเกินเนาะครับ แล้วก็เฮาเดินหลายเดินน้อยเนาะครับ มันอยู่ที่เฮา วางหางเนาะครับวางหางน้ำหนักหางถ้าน้ำหนักหางหางเบ้าแห้งเนาะครับหนวดกุ้งก็สิน้อยเนาะครับถ้าเฮาเดินหลาย เดินหลายเนาะครับ หนวดกุ้งก็สิน้อยเนาะครับมันอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ที่เฮา ทวงเชิดทวงนอนเนาะครับ มันอยู่ที่เฮา สิเฮ็ดว่าเฮาสิเอาน้ำหนักเท่าใดเนาะครับหนวดกุ้งเฮาสิใหญ่สิน้อยมันก็ขึ้นอยู่ที่มันหลายปัจจัยเนาะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะถ้าน้ำหนักหางเฮามันหลาย ถ้าเฮาทวงหลายทวงยาวทวง8 9เซน10เซนเนาะครับหนวดกุ้งมันก็สิน้อย มันอยู่ที่เฮาเชิดแบบนี้บ่เชิดแบบนี้บางคนก็45จังซี่เนาะครับบางคนก็ทวงเสมอเนาะครับเนาะให้พี่น้องเอาไปปรับใส่เอาเนาะครับเนาะบางคนก็ เฮ็ดบ่นี้หนวดกุ้ง บ่นี้เขาเอิ้นพายหาตัวนี้เป็นพาย10เนาะครับนี่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับว่า มีวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับเป็นไม้หนวดกุ้งเนาะครับที่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดเนาะครับ เป็นไม้ไผ่ธรรมดาแล้วเนาะครับนี่ผมได้ดัดได้หยังแล้วเนาะครับ ผมสิวัดจากนี่มานี่10เซนเนาะครับแล้วขีดแล้วก็11เซน12เซนเนาะครับเฮาสิขีด เดี๋ยวผมสิพาทุกคนมาเฮ็ดให้เบิ่งว่ามีวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ ไม้ไผ่เนาะครับ เฮาได้ตากให้มันแห้งสนิทแล้วเนาะครับ ตัวนี้มันอยู่ที่เฮาสิวัดเอาบั้งไฟเนาะครับเฮาสิเอาบั้งไฟยาวเท่าใดเฮาก็วัดเอา แล้วก็ค่อยมาเทียบเอาเนาะครับนี่ แต่สำหรับตัวนี้เนาะครับ ผมสิเฮ็ด ให้เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับมือใหม่อาจสิบ่ทันเข้าใจเนาะครับ ให้วัดเนาะครับ วัดบ่นี้เนาะครับ10เซน10เซนเราขีดไว้เนาะครับนี่10เซน11เนาะครับนี่12ขีดไว้แบบนี้เนาะครับ หลังจากที่เฮาขีดไว้แล้วเนาะครับนี่ก็สิ เอามีดตอกเฮาเนาะผ่าไว้เนาะครับผ่าเป็นเส้น เส้น11เส้น12แล้วก็เส้น10เนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเนาะครับนี่ก็ บากไว้เลยเนาะครับนี่ ตัวนี้ผมสิเฮ็ดพอคร่าวๆพอประมาณเนาะครับเนาะก็สิเฮ็ดให้ ทุกคนเข้าใจมากที่สุดเนาะครับเนาะบางคนบ่ทันเข้าใจเนาะครับ มือใหม่ก็บ่ทันรู้เนาะครับเนาะ นี่บากไว้แบบนี้แล้วเนาะครับแล้วก็ผ่า ปาดออกไปเลยเนาะครับนี่ แล้วค่อยไปแต่งเอาทีหลังเนาะครับเนาะ แต่งตอนที่เราใส่ น้ำหนักหางแล้วเนาะครับเราสิ ใส่หนวดกุ้งเท่าใดเนาะครับเราก็ เอาแบบนั้นเนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็สั่งหนวดกุ้งเนาะครับแต่ผมบ่ได้สั่งเนาะครับคือว่าถ่วงหางแล้วก็แล้วเลยเนาะครับ ค่อยไป แต่งเอาตอนที่เราเดินเนาะครับ มันแล้วแต่สูตรเนาะครับเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ แต่ตัวนี้ผมสิเฮ็ดหนวดกุ้งให้เบิ่งก่อนเนาะครับ นี่เนาะครับ ตัวนี้ที่เราขีดไว้เนาะครับ10เซน11เซน12เซนเนาะครับนี่ เราบากตัวนี้แล้วเราเฮ็ดตัวนี้เนาะครับตัวนี้จากนี้มานี่สิเป็น10เซนเนาะครับ จากนี้ มานี่10 11 12เนาะครับนี่บากลงแบบนี้แล้วเนาะครับ ต่อมาเนาะครับ ให้พี่น้อง ปาดจากจุด11โอ้จากจุด12เนาะครับนี่ปาดเหลาลงไปเลยเนาะครับนี่เหลาลงไป เหลาลงไปแบบนี้เนาะครับ สองข้างเนาะครับเนาะ เหลาให้มันได้เนาะครับ ก็ว่ามันพอดีเนาะครับ อย่าให้น้อยจนเกินไปเนาะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปวัดกับบั้งไฟอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ว่ามันสิยาวจักเซนเนาะครับ นี่เนาะครับนี่ ปาดสองข้างออกเนาะครับ แล้วก็ปาดตรงกลางเนาะครับนี่ปาดจากจุด12คือเก่าแล้วครับ ตัวนี้เนาะครับบอนนี้เนาะครับเฮาสิเอาไปเทียบกับบั้งไฟเนาะครับ เวลาเฮามัดเนาะ นี่ นี่นะครับ ถือว่า ออกมา ใกล้เคียงแล้วเนาะครับเนาะ เริ่มงามแล้วเนาะครับ หลังจากนั้นเนาะครับนี่เอามาเทียบกับบั้งไฟเนาะครับนี่ เอาบั้งไฟมาเทียบแบบนี้เนาะครับ เห็นเส้นบนที่เราขีดไว้บ่เนาะครับนี่ เส้นหัวเนาะครับนี่เฮาสิเอา จงไว้เนาะครับประมาณนี่ประมาณ เส้นหนึ่งหรือครึ่งเส้นเนาะครับ นี่เฮาสิตัดถิ่มเนาะ นี่เนาะครับแบบนี้ ตัวนี้คือเฮาสิเอาไปเทียบกับหนวดไอ้บั้งไฟเนาะครับนี่ ตัวที่เฮาสิบากลงครับนี่ แบบนี้ มันต้องมีหาบั้งไฟเนาะครับจังเฮาสิฮู้ว่า เฮาสิบากบัดนี้เท่าใดเนาะครับตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้เป็นแบบอย่างก่อนเนาะครับนี่บากบัดนี้ แล้วก็บากบัดนี้ ตัวนี้ก็วัดเอาเลยเนาะ
ไอ้ไป อำเภอศรีนรงค์ไหม อำเภอศรีนรงค์ไปนี่ได้บ่
ได้อยู่ ตัวนี้คือว่าสิเอาหางมาใส่เทียบใส่กับอันนี้เนาะครับนี่ แต่ว่า ตัวนี้เนาะครับที่เราใส่หางบั้งไฟแล้วครับที่เราแต่งเสร็จแล้วเนาะครับ เราก็สิมาบากจากหัวบัดนี้เนาะ มาบากแบบนี้เนาะ ถ้าว่าผมติดหนวดกุ้งแล้วใดผมก็สิวัดจากนี้มาเนาะครับนี่วัดจากนี้มา เฮาก็สิเฉลี่ยกันเนาะครับนี่ หารเอาเนาะครับเนาะ ส่วนมากผมสิเอา6เส้นเนาะครับนี่6เส้นครึ่ง6เส้นครึ่งแล้วก็13 13แล้วก็มา19เนาะครับนี่ นี่เนาะครับถือว่าเสร็จแล้วเนาะครับนี่พี่น้อง หนวดกุ้งเนาะครับ เฮาสิบางคนก็สิเอาลูกหมูเนาะครับลูกหมูหรือหินเจียเนาะครับเจียแต่งลบเหลี่ยมลบหยังให้มันงามเนาะครับนี่ลบวันนี้เนาะครับเจียลบเจียหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเนาะมันสิเนียนกว่าเหลาแบบนี้เนาะครับเนาะนี่ถือว่าผมเฮ็ดให้เป็นพ่อขาวๆเบิ่งเนาะครับเนาะเฮาคอยไปแต่งเอาตอนที่เฮาใส่ตัวนี้เนาะครับนี่ใส่หางบั้งไฟเนาะครับเนาะ ตัวนี้เนาะครับหนวดกุ้งที่ผมได้เหลาเมื่อกี้เนาะครับนี่ตัวนี้วัดจากนี้มานี่10เซนเนาะครับบนนี้11 12เนาะครับที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับพี่น้องพร้อมใส่เนาะครับบางคนก็ เหลาหะไอ้หนวดกุ้ง โตต่อโตเนาะครับเฮาสิบ่ได้เหลาไว้เนาะครับเพื่อบั้งน้อย บั้งยาวมันบ่ซ้ำกันเนาะครับเฮาสิถ้าไปแต่งเอาเทื่อหลังเนาะครับตัวนี้ผมสิเฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะครับบั้งไผบั้งมันเนาะครับสิเป็นแบบนี้เนาะครับนี่ แบบนี้เนาะครับหนวดกุ้งเฮาสิเฮ็ดแบบใดแบบของไผของมันเนาะครับแต่ละบั้งมันสิบ่ยาวซ้ำกันเนาะครับ เฮาสิมาแต่งเอาตอนที่เฮาใส่ตัวนี้นะครับใส่หางแล้วเนาะครับเฮาเฮ็ดบางคนก็เฮ็ดแบบไว้เนาะครับเฮ็ดไว้เพื่อ มันเร็วเนาะครับ มันเร็วเนาะครับนี่แบบนี้ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องชาวบั้งไฟมือใหม่เนาะครับสำหรับผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ